กระทรวงการคลังแจ้งสาเหตุลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านเพราะอะไรต้องทำอย่างไรต่อ โฆษกกระทรวงการคลังนะครับแจ้งสาเหตุการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านเพราะเหตุใด แล้วควรทำอย่างไรต่อจึงจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีที่มีการลงทะเบียน กรอกข้อมูลครบถ้วนแต่ระบบแจ้งว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ว่าในส่วนของขั้นตอนแรกสุดในการตรวจสอบการลงทะเบียนคือการเช็คไปที่กรมการปกครองว่ามีตัวตนจริงหรือไม่ ยังมีชีวิตอยู่ และไม่มีใครมาสวมทะเบียนโดยสาเหตุที่ ลงทะเบียนไม่ผ่านนั้นมีหลายสาเหตุมากกว่าเรื่องของเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง โดยอาจมีการใส่ข้อมูลผิดพลาดนะครับ ห้า เรื่องได้แก่ หนึ่ง ชื่อผู้ขอรับเงินเยียวยา สอง นามสกุลผู้ขอรับเงินเยียวยา สาม วัน เดือน ปี เกิด สี่ รหัสที่อยู่ ด้านหลังของบัตรประชาชน ห้า เลขด้านหน้าบัตรประชาชน โดยทั้งหมดนะครับต้องใส่ข้อมูลตามจริงและถูกต้อง ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนั้นอาจจะมีการใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องในจุดหนึ่ง จึงทำให้การตรวจสอบ พบว่าข้อมูลไม่ตรงกันกับกรมปกครองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางรายอาจใส่คำนำหน้าชื่อนายหรือนางสาว ในข้อมูลการลงทะเบียนด้วย จึงทำให้ระบบตรวจสอบไม่ตรงกับฐานข้อมูลหรือในกรณีตัวเลข รหัสหลังบัตรนั้นจะต้องตรวจสอบให้ดีนะครับในการกรอกข้อมูล อย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านก็สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งยังมีการเปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีกำหนด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยโฆษกกระทรวงการคลังนะครับกล่าวถึงกรณีที่มีผู้สงสัย ว่าหากมีการตรวจสอบข้อมูลระบบนานเกินกว่า หนึ่ง เดือน เงินที่โอนเข้านะครับจะเริ่มกำหนดวันจ่ายวันแรกวันที่เท่าไหร่ว่าหลังจากการตรวจสอบข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ระบบจะเริ่มจ่ายเงินโดยยึดจากวันที่ลงทะเบียนเป็นหลัก หรือยืนยันว่าทุกคนที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือ ผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครบ สาม เดือนอย่างแน่นอนครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีข่าวดีมาแล้วครับ เผยสี่อาชีพที่พร้อมรับเงินเป็นกลุ่มแรก กระทรวงการคลังนะครับ ออกมาเปิดเผยกับ สี่ อาชีพนะครับ ที่จะได้รับเงินเป็นกลุ่มแรก แปด เมษายนนี้รอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลยนะครับ พร้อมกับเผยอาชีพที่ตรวจสอบยากที่สุดคือ ค้าขายกับรับจ้างนะครับ อาจจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจถึงบ้านคุณเลยนะครับ หากหลักฐานไม่เคลียร์ นายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบ ผู้ลงทะเบียนนะครับ ในการรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล มี สี่ กลุ่มอาชีพที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ทำให้ตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่ายนะครับ เป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับเงินเยียวยาได้แก่ หนึ่ง ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง คนขับรถแท็กซี่ สาม วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และ สี่ มัคคุเทศก์นะครับ ซึ่ง สี่ อาชีพเหล่านี้นะครับ จะได้รับเงินก่อนนะครับ และได้รับชัวร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มที่ตรวจสอบยากที่สุดคือ สอง กลุ่มนี้นะครับ คือกลุ่มค้าขายกับกลุ่มรับจ้างนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนานนะครับ สำหรับการคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงินนะครับ นั้นจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มสีเขียวนะครับ คือกลุ่มที่ผ่านอย่างแน่นอน สอง กลุ่มสีแดงนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ผ่านแน่ๆนะครับ เช่นอายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ กลุ่มที่ยังที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ แล้วมาลงทะเบียน และกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มสีเทานะครับ คือกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ผ่านหรือให้ตกนะครับ จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับ สอง ขั้นตอนคือ หนึ่ง นะครับ จะมีการไปขอข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ถ้าหากบอกว่าทำอาชีพค้าขาย รบกวนช่วยส่งภาพหน้าร้านนะครับ มาให้เป็นต้นนะครับ ถ้าหากผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียว วิธีที่สองนะครับ หากข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มสีเทานะครับ ก็อาจจะมีการส่งคนไปดูนะครับ โดยที่จะไปดูนั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เช่นเจ้าหน้าที่สรรพากรนะครับ เจ้าหน้าที่ของธนาคารรัฐบาลเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะตรวจสอบคนกลุ่มสีเทาคือ ส่งฐานข้อมูลไปให้ไปรษณีย์นะครับ เนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่มากๆ ซึ่งไปรษณีย์ก็ให้ความร่วมมือที่ดีมากนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ คาดว่าวันที่ แปด เมษายนนี้นะครับ จะมีข้อมูลการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ได้รับเงินก้อนแรกนะครับ ประมาณแสนคนนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆนั้นนะครับ ก็จะทยอยได้ตามๆกันครับ ด่วนเช็ค สาม ขั้นตอนแบบไหนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสำเร็จ ทางธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิด สาม วิธีการตรวจสอบการลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำเร็จหรือไม่ มาดูกันนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางธนาคารกรุงไทยนะครับ ได้เผยแพร่ข้อความผ่านทาง Facebook กรุงไทยแคร์นะครับ เกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบผลการลงทะเบียน ตามมาตรการการเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือน ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ที่ผ่านมา ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำหรับวิธีการตรวจสอบว่าแบบไหนคือลงทะเบียนสำเร็จมี สาม ขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ลงทะเบียนสำเร็จจะมีการแสดงเครื่องหมายเช็คถูกนะครับ สีฟ้า สอง หลังจากลงทะเบียนนั้นหากมี เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย เอ็กซ์ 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 ไม่ถูกต้อง แสดงว่าข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สาม เมื่อลงทะเบียนใหม่หน้าจอแสดงนะครับ จะดำเนินการไม่สำเร็จ แสดงว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ถูกลงทะเบียนสำเร็จ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลให้รอ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับ แจ้งผลกลับมาหากได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับ เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับ หลังจากการลงทะเบียนสำเร็จล่าช้านะครับ เกิดจากการกรณีที่มีการส่งข้อมูลนะครับ ล่าช้าตามการประมวลผลที่มีปริมาณข้อมูลนั้นมากนะครับ ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบจากข้อความนะครับ หน้าจอเว็บไซต์ที่ท่านทำการลงทะเบียนนะครับ หรือสถานะการลงทะเบียนสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ หรือที่แชทข้อความนะครับ ไป ไลน์ ไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ กรุงไทย Connect นะครับ ทั้งนี้เมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ต้องรอการตรวจสอบข้อมูลอย่างน้อย เจ็ด วันทำการนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งไปให้กับท่านนะครับ ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์อย่างไร นอกจากนี้นะครับ ยังมีข่าวดีนะครับ ที่ทางกระทรวงการคลังนะครับ เปิดให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับ ยืนยันกับระบบการตรวจสอบคัดเลือกคัดกรองนะครับ รับเงิน ห้าพัน บาท มีประสิทธิภาพเปิดทางให้คนกรอกข้อมูลนะครับ ที่ผิดพลาดขอยกเลิกแก้ไขได้นะครับ นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่านะครับ การที่มีผู้เข้ายื่นขอรับเงินเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาทนะครับ เป็นเวลา สาม เดือนจำนวนกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนนะครับ ในขณะนี้ทำให้เกิดการกระแสวิตกกังวลนะครับในหมู่ประชาชนถึงกระบวนการการตรวจสอบว่า เอ ไอ จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใดนะครับ และจะมีช่องว่างให้ผู้ที่เดือดร้อนจริงถูกปฏิเสธได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ กระทรวงการคลังขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า การตรวจสอบแม้จะมีระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับ มามีส่วนร่วมแต่ก็มีความเข้มข้นนะครับ และครอบคลุมทุกมิติ เพราะนอก นอกเหนือจาก เอ ไอ นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งนี้ ทางกระทรวงการคลังยังใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ทั้งระบบคลังจังหวัด เครือข่าย ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐในสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากกว่า สิบ แห่งนะครับ รวมถึงในข้อกำหนดการรับสิทธิ์ก็ยังระบุไว้อย่างชัดเจนว่าทางกระทรวงการคลังสามารถเรียกหลักฐานเพิ่มเติมได้กรณีมีข้อมูลไม่ชัดเจน นายธนกรยังกล่าวอีกว่านะครับ เราตั้งสมมติฐานว่าผู้ที่ยื่นขอรับเงินรับสิทธิ์ทุกคนนะครับ มีความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างแท้จริง ดังนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะละเลยนะครับ ความเดือดร้อนของประชาชน ขอเพียงประชาชนนะครับให้ข้อมูลที่เป็นจริง และได้รับความเดือดร้อนอย่างจริงนะครับ ย่อมได้รับความเป็นธรรมในการตรวจสอบข้อมูลอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับ ความผิดพลาดของมนุษย์เป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้นะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่กรอกข้อมูลผิดพลาด และต้องการในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือยกเลิกนะครับ การลงทะเบียนขณะนี้นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ และธนาคารกรุงไทย ในฐานะผู้ดูแลระบบกำลังเร่งพิจารณาการปรับปรุงระบบการลงทะเบียนให้สามารถยกเลิกนะครับ หรือแก้ไขข้อมูลได้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ลงทะเบียนมากที่สุดครับ